โชว์หลักฐานชัดๆ หลังคนไม่เชื่อสวยแบบธรรมชาติ เปิดบ้านขวัญ อุษามณี เผยหน้าสด พร้อมพูดประโยคแรงก่อนลงรูปหวานใจครั้งแรก ยืนหนึ่งสวยเป๊ะหน้าปังตั้งแต่เด็กๆสำหรับขวัญ อุษามณีนักแสดงสาวเจ้าของฉายาบาร์บี้เมืองไทยที่เข้าวงการตั้งแต่ สามถึงสี่ ขวบปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วก็ยังคงความสาวสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนทำเอาขวัญ อุษามณีไวทยานนท์ถึงกับต้องออกมาโพสต์คลิปชี้แจงพร้อมโชว์หลักฐานเป็นหน้าสดแบบชัดๆให้ได้เห็นหลังจากที่มีชาวเน็ตบางคนไม่เชื่อว่าขวัญนั้นสวยแบบออร์แกนิกไม่พึ่งอะไรเลยโดยเจ้าตัวได้แชร์คลิปพร้อมแคปชั่นว่าอุตส่าห์เน้นฟิลเตอร์ไม่เน้นโบท็อกค่ะโดยเนื้อหาในคลิปนอกจากขวัญ อุษามณีจะโชว์หน้าสดแล้วเจ้าตัวยังพูดอีกว่าเผยหน้าสดกันไปเลยให้ดูหน้าสดกันไปเลยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ดูพี่ชาวชาวและพี่มดดำให้ดูหน้าสดกันเลยว่าหน้าจริงของหนูก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างใต้ตาหน้าขวัญเหมือนเดิมไม่ได้ฉีดโบท็อกไม่ได้ไปหาหมอไม่ต้องหาเรื่องที่ขวัญขวัญอยากอยู่เฉยๆพี่เขาถามขวัญก็ตอบว่าทำยังไงให้หน้าขวัญได้แบบนี้ขวัญก็ใช้เครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไปที่เป็นพวกออร์แกนิกแต่มีบำรุงดูแลหน้าส่วนปากที่คนเข้าใจว่าไปฉีดฟิลเลอร์มาจะบอกว่าขวัญใช้ลิปของตัวเองขวัญชอบ inner สายฝอขวัญชอบปากอวบอิ่มปากเจอจนคนคิดว่าขวัญไปทำแต่ลิปขวัญมันดีมากส่วนเรื่องนอนเร็วขวัญก็แนะนำเพราะเป็นสิ่งที่พ่อแม่สอนมาให้นอนเร็วเพราะนอนเร็วร่างกายก็จะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ทานพวกวิตามินต่างๆใช้ไปเลยขวัญไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์นะคะขวัญใช้อย่างเดียวคือฟิลเตอร์ค่ะหัวเราะขวัญ อุษามณีตบปากหลุดโป๊ะหนักมากเรียกทายาทโรงแรมว่าแฟนเผยถ้าอีกหกปีไม่แต่งจะบวชแต่ถ้าได้แต่งจะฉลองห้าคืนสี่วันลานอยากมีรักที่มั่นคงภูมิใจที่สุดธุรกิจกำลังไปได้สวยเหนื่อยทำคนเดียวแต่อยากมีอิสระทางการเงินคนเดิมๆคนที่คอยปรึกษาเรื่องธุรกิจใช่ก็ปรึกษาบางอย่างเราก็บ่นเนาะทำธุรกิจก็มีปัญหางี้แหละถามว่าเขาคือทายาทโรงแรมไหมเพื่อนขวัญเป็นเจ้าของโรงแรมนะไปเที่ยวได้อยู่พัทยาหกปีไม่แต่งจะบวชหาได้บวชจะฉลองห้าคืนสี่วันรอได้เพราะว่าอีกหกปีถ้าหนูไม่แต่งงานก็ไปบวชเลยหัวเราะพูดจริงๆถ้า ห้าถึงหก ปีขวัญไม่แต่งงานก็ต้องไปงานบวชหนูเลยค่ะก็ไม่ต้องแต่งแล้วไหมถามว่าคนนี้ชัวร์แต่งแน่ใช่ไหมคือขวัญไม่รู้ว่าอะไรชัวร์ไม่ชัวร์